หลายคนสงสัยนะคะว่ารุ่น 1.6G กับรุ่น 1.8G แตกต่างกันยังไง วันนี้นะคะเยามาไขข้อสงสัยให้ดูค่ะ วันนี้นะคะเรามีรถเข้าใหม่เป็นรุ่นยอดนิยมเป็นอันดับหนึ่งของทีอาคามาแนะนำค่ะ เป็นคันนี้เลย Toyota ALTIS 1.8G ปี 2015 ค่ะ บอกเลยนะคะ รถคันนี้ไมล์เพียง 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ราคาป้ายแดงของเขานะคะอยู่ที่ 979,000 บาท แต่ทางทีอาคาจัดให้ไปเลยค่ะ เหลือเพียง 469,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ค่ะ สีเดิมบางทั้งคันเลยนะคะ เราไปชมรอบคันของรถคันนี้กันเลยค่ะ เรามาดูห้องเครื่องของรถคันนี้กันเลยค่ะ รถคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร ให้กำลังแรงม้ามาสูงสุด 140 แรงม้าเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องของเขานะคะ สะอาดมากๆเลยค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ นอกจากแตกต่างกันที่เครื่องยนต์แล้วนะคะ ภายในของเขาออปชันของเขานะคะ ก็แตกต่างกันนะคะ รุ่น 1.8G นะคะ ได้เป็นปุ่ม Push Start แล้วด้วย ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแถม Cruise Control มาด้วยค่ะ และยังมีกล้องมองหลังด้วยนะคะ ความปลอดภัยจัดเต็มเลยค่ะ แถมยังได้เป็นเบาะหนังสีดำแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ และยังมีม่านหลังมาให้ด้วยสำหรับผู้นั่งโดยสารด้านหลังไม่ต้องร้อนกันเลยนะคะ และในส่วนของแอร์นะคะ เขาได้เป็นแอร์ออโต้ด้วยค่ะ โอ้โห สะดวกสบายมาก ๆ เลยค่ะ เยาขอแอบกระซิบบอกเลยนะคะว่า Toyota ALTIS 1.8G มีเข้ามาไม่เยอะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจ รีบโทรมาเลยค่ะ ที่เบอร์ 0894433774 ค่ะ หรือทักมาที่เพจ Facebook นะคะ รถมือ2ทีอาค่ะ หรือว่าติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเยาต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ